ผู้หญิงได้ก่อนเสือตัวครับ เมื่อท่านผู้ว่าเปิดด้วยสักการะ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะมีแค่72ทุนก็ถือว่าพวกเราได้มีส่วนร่วมในการพิจารณา
ทุนทรัพย์ แต่มีผลการเรียนดี มีความประพฤติดีน้อย เข้าถึงโอกาสทางการศึกษามากขึ้นไปเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ที่ครอบครัวมีรายได้น้อยเมนทรมหารามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ์ศึกษาค่ะเรียนเชิญค่ะ
นายกเหล่ากาชาดบอกพวกเราไปหมดแล้วนะครับเกี่ยวกับวัตถุประสงค์แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับกองทุน ก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับที่ มีโอกาสมาประกอบสัมมาชีพได้ โดยสุจริตพี่น้อง นึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ และก็ชื่นชมที่บอกไปแล้ว ขอบคุณท่านผู้บริหารสถานศึกษา ทุนการศึกษาตามโครงการมอบทุนการศึกษาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คุณเบญจวรรณอีเพิร์ดครับอยู่ที่เลยครับ อีกคนครับอีกคนหนึ่งรับแทนคนเลยครับรับแทนคนเลยครับ เดี๋ยวพี่สันทีหาคนไปรับของแล้วก็รับหนังสือไปรับเลยครับรับของเลยมอบเลยครับ มอบเสร็จเรียบร้อยมอบเลยครับ คุณชัยรักษ์เสือข้ามแก้วคุณยิพารัตนธรรมครับ เลยมอบเลยครับครับ วันนี้ประชาสัมพันธ์ก็ได้นำภาพดังกล่าวไปออกทางสื่อประชาสัมพันธ์โดย